นะคะฟาร์มหน่อไม้บ้าเมืองเลยค่ะ จะพาทุกคนนะคะมาดูว่าพี่ๆเครือข่ายกสศนะคะทำเรื่องพิเศษเรื่องดีเกี่ยวกับพืชสมุนไพรหรือเปล่านั้น ไม่ใช่แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องไตรโคเดอร์มาที่ทำประโยชน์เกี่ยวกับดอกไม้กินได้ เราไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อกลุ่มอะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อกลุ่มเกษตรอินทรีย์
อ่า
ของมสส
อ่า
ม สวร้อยเอ็ด
อ่า <laughs> โอเค อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นโอเคเอาใหม่
มสว ร้อยเอ็ดครับ
อย่าตื่นเต้นคุณแม่นะคะมาจากที่ไหนอะไรยังไง
ครับ
ค่ะ ก็เป็นสมาชิกกลุ่มผู้เข้าร่วมเรียนรู้ค่ะ
และที่ในมือก็คือหนึ่งในโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกสศถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรยังไงเกี่ยวกับช่วงนี้บ้ามีเครือข่ายเกี่ยวกับปลูกดอกไม้กินได้กับไตรโคเดอร์มาพ่อแนะนำหน่อยคะยังไง
ครับครับ คือช่วงนี้อากาศฝนตก
อ่าฮะ
ฝนตกบ่อยทำให้พืชผักของพวกเราที่ปลูก
ค่ะ
เกิดเชื้อรา
อ่า
เกิดเชื้อราที่เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเรามีผลิตภัณฑ์คือเชื้อราไตรโคเดอร์มาประจำศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน
ค่ะ ออร์แกนิกไหม อ่าค่ะ
เพื่อใช้ในการบำรุงรักษาป้องกันโรคที่จะเกิดกับพืชนะครับ โดยเฉพาะโรคกาบใบไหม้โรครากเน่าของพืช
อ่า อ่า
หรือพืชที่พริกไม่ออกดอกพริกไม่เกิดผล มะนาวที่ไม่ออกผล เราใช้ตัวนี้นะครับ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตร
วิธีใช้ใช้ยังไงนะคะพอ20ลิตรแล้วยังไงต่อ
20 ลิตร เชื้อราผสมน้ำแล้วก็มาละลายน้ำให้ทั่ว แล้วก็เก็บที่เป็นเศษส่วนออกนะครับ
อ่า
แล้วก็
ต่อเลยค่ะ
นำไปฉีดพ่นต้นพืช พืชผักที่กินหรือเป็นดอกเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ
อ่า
เพื่อป้องกันโรคนะครับปลอดภัยปลอดสารพิษ
โอเค
100%
โอเคอันนั้นถุงนี้ราคากี่บาทคะใครสนใจใน
ถุงละ
TikTok
20 บาทครับ
20 บาทส่งไหมส่งไหมมีส่งไหม
มีส่งถึงที่เก็บปลายทาง
ก็มีโอเคใครที่ติดตามใน
ก็มีครับ
TikTok นะคะอย่าลืมนะคะไตรโคเดอร์มาจากกสศนะคะราคาย่อมเยา20 บาท